Like a Hellcat.
ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับช่องสาวนุ้ยพาเพลินนะคะ วันนี้เรามาพบกับเด็กๆป .1 นะคะ วันนี้คุณครูจะพาทำกิจกรรมนี่ตอนนี้นะคะ เด็กๆมีต้นไม้กันคนละ1ต้นนะคะ นี่ จากที่เดือนที่แล้วนะคะ เราให้เด็กๆปลูกในขวดน้ำนะคะ แล้วก็เอามาจัดไว้ที่ห้องนะคะ มาดูแลรักษาไว้ที่ห้องนะคะ วันนี้นะคะ ปิดเทอมจะปิดเทอมแล้วนะคะ เราจะให้เด็กๆไป ปลูกต้นไม้ใส่กระถางกันนี่มีชื่อติดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆนะคะ ลงสวนเกษตรนะคะ ลงสวนเกษตรแล้วเราจะไปปลูกต้นไม้กันต้นนี้ก็คือต้นอะไรคะ
กูดาว
ต้นพลูด่างนะคะ เป็นอันว่าถ้าเราปลูกสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือ
ไปนะ
จะให้เด็กๆเอากลับบ้านไปดูแลที่บ้านต่อในช่วงปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าผลงานของเด็กๆจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันค่ะ
นี่ครับ
คุณออม นะคะ นี่น้องออมนะคะ ต้นไม้เตรียมพร้อมแล้ว เอามาตั้งเลยลูกโอปอ ทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้ล่ะ อันนี้โอมอันนี้
เดี๋ยว
ฝั่งนี้คุณรุ้งนะคะ นี่ต้นไม้สวยเลยเพราะว่าเขาดูแลทุกวันนะคะ อันนี้ของรถดำเตรียมกระถางไว้แล้วนะคะ อันนี้น้องน้ำโม อันนี้อิงฟ้าเตรียมดินมาด้วยเลยนะคะ ผู้ปกครองเตรียมดินมาให้เลยนะคะ ดีมากเลย อันนี้แพรวา ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เตรียมต้นไม้ไว้แล้วนะคะ อันนี้โกโก้ สำหรับใครที่ไม่มีกระถางก็คือจะให้ปลูกในขวดน้ำนะคะ อันนี้คุณฝ้ายนะคะ ได้กระถางใหญ่เลย อันนี้เจอแตมนะคะ นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันเด็กๆฝั่งนี้ไปไหนละเจ้าของกระถางไปไหนละ ออแกนนะคะ ทำไมน้ำเขียวจังเลย
ไม่รู้ โอเคตี
นี้ของออแกนนะคะ แล้วก็
อุ้ยมันมีสาหร่าย
ของข้าวฟ่างนะคะ คนสุดท้าย เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะว่าเด็กๆนะคะ จะปลูก ต้นไม้สำเร็จไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเดิน ไปตรงเดิมที่เราปลูกน่ะนะเดิน ไปเป็นแถวค่ะ ใช่ หรือไปเป็นแถวอะผู้หญิงไปก่อน เชิญค่ะ
ล้าแล้วจะไปเบี้ย
ไปที่เดิมที่เราเคยปลูก
ใจกระถางเลย
ไปเดิน
เสียงเลยโอ้ยให้ห้องความหลักเยอะ ให้ตอนน้ำด้วย เพราะว่าอะไรไม่รู้
ก่อนนะคะ ก้อนหินเก็บไว้นะลูกก้อนหินน่ะ ก้อนหินเราจะเก็บไว้เอาไว้
เราจะเอาตกแต่ง
ตรงบนกระถาง ใช่เอาไว้ตกแต่งบนกระถางนะคะ
แล้วน้ำเต็มเลยค่ะ ครูครับกระถางผมเปียก
ตอนนี้นะคะ เราพาเด็กลงมากระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวหันไปทางนู้นด้วยลูก
แล้วเราก็เอาดินเข้าไป เข้าไปเสร็จแล้วกดให้มันแน่นๆ
ไปหาเพื่อนเลยเหรอ
เสร็จแล้วนี่ไงแค่นี้เองง่ายไหม
แกหันหน้ามาหน่อย
นั่นแหละ
กล่อง
เอาวางลงคุณโอมวางลงแล้วก็เอาดินใส่ทีนี้นะ เอาใส่อีกลูกเอาใส่ให้มันเต็ม เอาใส่ดินให้มันเต็มเลยทีนี้ของเธอ ในรถตั้มเอาต้นไม้มา เอาดินใส่ก่อน
ทำอะไรกันเอ๊ะ อิงทำอะไร เห็นถุงด้วย เอาให้เจ๊ง โบ โจคนนี้นะ ได้ไหมได้
คะแนนวันนี้แหละ
บักเต็มมึงหันหน้ามาดู เป็นหญ้าเหรอทำไม ต้นไม้ คำสองของนี้นะ โอ้ค่ะอันนี้ของเหนือกูอย่ามา ฟังแล้วว่า คำจองของนี้นะ ไหนดูหมาหน่อย ใส่
ถ้าทายต
เออรดน้ำด้วย เสร็จแล้วรดน้ำ
ถ่ายตอนครูจมนี่แหละ ถ่ายรูปแล้วถ่าย กำลังจม
อ้าวหลงยืดนะ
เวลาจมอย่าถ่ายไหมเวลาจม
ว่าแต่หนูเท่านี้
ตอนนี้นะคะ เรามาที่แปลงเกษตรแล้วนะคะ เราพาเด็กๆนั่งลงไหนของรถดำนี่นะคะ ตอนนี้เด็กๆเขาปลูกได้แล้วนะคะ นี่ของเด็กชายรถดำมาถือไว้ถือไว้ นี่ไงนี่ได้ต้นไม้ วันนี้จะได้ต้นไม้กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราให้เด็กๆเอาดินลงกระถาง
โอ้
อันนี้
เกือบเรียกครัวอีแหม่
อีแม่อีแม่กับอีแม่
ก็ได้ด้วยหรือว่า
<laughs> อันนี้ของคุณออมนะคะ
อีแม่
อีแม่ <laughs> อันนี้ของคุณโอมอีโอมโอมโอมนี่โอมกับออมสองคนที่เป็นแฝดกัน
มาถือว่า
เห็นไหม นี่แฝดโอมกับออมคุณครูจะเรียกผิดเป็นประจำ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เด็กๆกำลังทำกันนะคะ เด็กๆกำลังปลูกกัน
ปาดออกมันผมมันงาออกมันงา โอ้บางนี่ก็บางนี่ จ้า ไอ้ของเด็กชายยาใส่เยอะลุงอ่ะ แกไม่ทำ
อัดวิดีโอ
รอกูเนี่ย
เสร็จแล้ว ชูหน่อยชูหน่อย
ง่าย
ปลูกแล้วปลูกแล้วนี่
เนี่ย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 
ชูเย่
ไม่หนูเนี่ยฉันทำของฉันตก
ชูหน่อยใครที่ไม่มีกระถางก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ของชายแต้มมาจะเป็นอัววุ่นวายหน่อยนะอันนี้ก็ไม่มีกระถางนะคะแต่ก็ปลูกได้เหมือนกันนะคะ ของข้าวฟ่าง มานะ โกโก้นะคะ
แบบนี้ใช่ไหมคะครูคะ
โอเค ตอนนี้นะคะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วในนี้นะคะเราปลูกต้นไม้ได้คนละต้นแล้วอย่าไปบีบลูกเราจะกลับห้องกันนะคะในนี้เสร็จสิ้นภารกิจของการ ปลูกต้นไม้ในห้องป.1/1 นะคะ จะดูวุ่นวายไปหน่อยนะ นี่นะคะได้คนละต้นคนละต้นกลับบ้านไปด้วยนะคะเอาชูต้นไม้ตัวเองหน่อย นี่
โหเยอะมันเลยแบบไหน